ฝนตกหนักเหมือนกบตกใครมา เอฟซี ตกหนักมากนะครับผม โอ้ วันนี้เอาปลาไปขายแน่ๆ เลยวันนี้ โอ้โห ดู น้ำป่าไหลหลาก เอฟซีนะ หนักมากนะครับผม ตกเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เอฟซี เดี๋ยวสักครู่เราจะลงไปดูลี่นะครับผม เราดูปลานะครับผม รอปลาเยอะแน่วันนี้ เออ ขายเลย น้ำป่าไหลหลากนะ เอฟซี ดู เฮ้ย ฟ้าร้องเว้ย โอ้ โอ้ มวลน้ำมหาศาล นี่ สุดยอดนะครับผม ตกหนักมากนะครับ เอฟซี น้ำท่วมบ้านแอดนัยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฟ้าร้องเฮ้ย ให้ฟ้าผ่าตายเหอะ <laughs> โอ้ย บ้า ฟ้าร้องให้กล้าลงไปเนาะ โอ้ พูดแบบนี้ก็ไม่ใช่ใจกูเว้ย ไป ไป ลงพร้อมกันไป ไปเหรอ เดี๋ยว ให้น้ำมันรวมตัวก่อน
น้ำมันยังไม่ลงเลย
น้ำมันยังไม่รวมตัวตอนนี้ นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลงลี่ ดูลี่ เอฟซี ปลา ลี่ดักปลาเรานะครับผม ตอนนี้ยังไม่กล้าไปเพราะว่าฟ้าร้องอยู่นะครับผม เอฟซี น่ากลัว ฟ้าร้องน่ากลัว โอเคครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ